ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้เข้าจับกุมตัวนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมหนึ่งในแกนนำกปปสค่ะซึ่งกระทำความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะระหว่างรับประทานอาหารในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส กล่าวถึงกรณีการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมอดีตผู้บริหารสำนักข่าวทีนิวส์และแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ โดยยืนยันว่าเป็นระเบียบปฏิบัติและให้สิทธิตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ ขณะที่เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรทั้งห้าภาคได้ข้อสรุปว่าสำหรับพื้นที่การชุมนุมที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏอยู่นั้นตำรวจจะไม่เข้าไปยุ่งแต่มีบางพื้นที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งซ่องสุมอาวุธตำรวจจะต้องเข้าไปดำเนินการแต่จะทำให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด
เมื่อวานมีการประชุม ผู้บัญชาการทั้งหมดห้าภาค เพื่อบูรณาการความคิด ร่วมกัน เราตกลงใจแล้ว สำหรับม็อบ ที่คุณสุเทพอยู่ ยังไม่ไปยุ่ง เพราะเขายังเป็นม็อบ ในลักษณะของการปราศัย แต่บางที่เนี่ย เป็นที่ซ่องสุม เป็นผู้ต้องหา และมีอาวุธ ตำรวจต้องปฏิบัติการ ส่วนจะลงมือเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะพยายามให้ เกิดความเสียหายน้อยที่สุด นอกจากต้อง save เจ้าหน้าที่แล้ว ก็ต้อง save เป้าหมายที่เราจะจับ เพราะผมไม่ได้มองคนเหล่านี้เป็นศัตรู เข้าไปจับมันก็ยิงกัน แล้วเรื่องการเมืองเนี่ย ทำไมต้องฆ่ากันนะ สมัยคุณสุเทพคิดอย่างหนึ่ง มาสลายผู้ชุมนุม ล้มหายตายจาก เยอะแยะแต่ผมไม่คิด ผมจะไม่ทำ เว้นแต่มันจำเป็นจริงๆ ที่ตำรวจเขาไปทำหน้าที่ และผู้ถูกจับต่อสู้ ซึ่งนั่นไม่ใช่ ไม่ใช่การสลายการชุมนุม
ขณะเดียวกันพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยทางสถานีโทรทัศน์ Spring News ว่าการจับกุมตัวนายสนธิญาณครั้งนี้ทางฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองไม่ได้มีการกดดันมาเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินตามที่ศาลได้อนุมัติหมายจับออกมา ส่วนการจับตัวผู้กระทำความผิดรายอื่น ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นใคร ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะผู้ต้องหาส่วนมากยังอยู่ในยังอยู่ภายในพื้นที่ชุมนุม ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวต่ออีกนะคะว่าเหตุที่ไม่เกิดความรุนแรงขึ้น ระหว่างการจับกุมตัวนายสนธิญาณ เพราะทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบมาจนแน่ใจว่าจะไม่เกิดเหตุดังกล่าว เพราะนับตั้งแต่มีการชุมนุมของทางกปปส.ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย ที่ระดมมาจากเขตนครบาลและนอกนครบาล เข้าไปสืบสวนหาข่าวภายในพื้นที่ชุมนุมทุกแห่ง จนทราบว่าเวลานายสนธิญาณไปไหนมาไหน จะไม่มีการ์ดของกปปส.มาคอยอารักขา เมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวย เจ้าหน้าที่ก็สามารถดำเนินการได้ทันที และก่อนเข้าจับกุมก็มีการแสดงตัวอย่างชัดเจน ตัวผู้ต้องหาเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่มีอาการขัดขืนแต่อย่างใด ด้านพลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวว่าการจับกุมแกนนำรายอื่นตามหมายจับนั้นยังคงดำเนินการต่อไป โดยจะพิจารณาตามสภาวะแวดล้อม ถ้าพร้อมก็จะเข้าจับกุม ส่วนกรณีที่ทนายของนายสนธิญาณจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพนักงานสอบสวน แต่ตามขั้นตอนตามกฎหมายจากหลังจากที่ควบคุมตัวได้แล้ว เมื่อครบกำหนดการควบคุมตัว ก็ยังสามารถไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลเพื่อขอผลัดฟ้องได้อีกครั้งละ เจ็ด วัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วัน เลขาธิการสมช.ยอมรับด้วยนะคะว่าเป็นห่วงการชุมนุมที่เกรงว่าจะมีมือที่สามแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุ ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยง จึงได้ทำการประสานไปยังกลุ่มดูแลรับผิดชอบ เพื่อป้องกันเหตุดังกล่าวนี้ ส่วนการยกเลิกพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตามข้อเสนอของภาคเอกชนนั้น คงต้องพิจารณาตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่ในขณะนี้ยืนยันว่ายังคงมีความจำเป็นต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไป ไม่สามารถยกเลิกได้ค่ะ